สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อป ได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา
โหรา
รายการของเราในรอบนี้
ดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์
ครับก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะ กดแชร์ออกไปแซ่ <coughs> นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น <coughs> นะ และตามด้วยคำถาม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามของคำถาม1ข้อนะคะเฉพาะเจาะจงนะคะอยากรู้ว่าอะไรมากที่สุดนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันค่ะดูไพ่ยิปซีนะคะคนละ 1ข้อถาม1ข้อนะคะ
มาแล้วนะ มาละ3 คนมา3คน
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวรอแชร์ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาตอบให้ รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
ครอบคลุม3วันเท่านั้นนะคะอย่าถามภายใน1เดือนอย่าถามภายใน1ปีนะคะดู3วันเท่านั้นค่ะ อย่างเมื่อกี้ก็มีคนถามไปแล้วว่าวันที่16จะถูกหวยไหม มีโชคลาภหรือเปล่า อันนี้ดูได้ภายใน3วันนะคะ ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะไพ่ยิปซีตอบได้ค่ะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุม3วันเท่านั้นนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครู ดู อย่างละเอียดถามไม่อั้นนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ข้างหน้านี้ไม่ดูพลังจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูไพ่ยิปซีเท่านั้นตามที่บอกไปเมื่อกี้นี้ค่ะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ไม่สัมผัสจิตนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นถ้าแชทมาได้มีค่าครูสำหรับไพ่เทพและไพ่พลังจิตนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นทักแชทมาได้ถ้าสนใจขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ใครนะคะเข้ามาแล้วก็แชร์แล้วครับโก้33คนที่ตัดความสัมพันธ์กันไปเขาจะกลับมาอีกครั้งไหมครับ
มา
เขาจะกลับมาไหม
มีโอกาสครับ โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
เมย์25วันนี้จะได้เจอคนที่อยากเจอไหมคะ
เอาแค่นั้นนะครับนะ มีโอกาสได้เจอครับ ว่าตรงๆนะ
สมหวังนะคะ ปู20เรื่องสุขภาพค่ะ
ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
รุ่งหัวหน้าที่ชื่อรุจเขาชอบเราแบบแฟนไหมคะ
ไม่
ไม่ชอบ
ชอบไม่ใช่ถึงขั้นนั้นครับนะ
ไม่ถึงขั้นแฟนนะคะ ตาลคนที่คบอยู่เขาจริงใจกับเราไหม
เอาตรงๆนะ ไพ่บอกมันไม่มีอะไรขัดขวาง
จริงใจ
นะ
แอนในความรู้สึกของพี่ต้อง plus Club ยังมีหนูอยู่ไหมคะ
ก็ไม่แน่นอนอารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลงอะนะว่าตรงๆนะอารมณ์มัน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลง
แปรปรวน
มาครับ
ปูเป้ไม่มีแชร์นะคะดูความรักเป็นยังไงบ้างโสดค่ะ
กด
ดูปูเป้ต้องแชร์ก่อนนะคะอ่ะตาลคนที่ครบอยู่เขาจริงใจกับเดี๋ยวก่อนอุไรวันถามไปแล้ว
เอามา
จะตอบแล้วใช่ไหมอุไรวัน
ต่อไปแล้วต่อไปแล้ว
อุไรวันอย่าถามซ้ำนะคะทีหลัง
อารมณ์ไม่แน่ไม่นอนครับนะมา
ปูเป้ ตาล ปูเป้ดวงความรักโสดไม่มีผู้แชร์นะคะ
ข้ามไปครับนะ
กันจะติดมหาลัยที่หวังไหมคะ3 วันนี้
ยังไม่แน่เลยนะไพ่บอกงั้นนะ
ดู 3 วันเท่านั้นนะคะ
เออ
ปูเป้ไม่มีแชร์ ตาลคนที่ครบเอาอีกละโอ้ซ้ำอะไรนักหนาเนี่ย
อืม
ฝน29จะไปเรื่องยื่นเรื่อง กรรมการ ไม่ใช่ อ่ะเอาใหม่ดิ ฝน29จะไปยื่นเรื่องกรรมแรงงาน กรรมแรงงานเป็นไง
อืม กรรมการแรงงาน
อ๋อกรรมการแรงงานนะ
อืม
จะได้เรื่องหรือเปล่าแล้วจะได้เงินค่าจ้าง จากเจ้านายหรือเปล่าอันนี้มา2 ข้อนะคะให้คุณถามมาข้อเดียวนะคะ
เอาเป็นว่าจะได้เงินจากเจ้านายไหมเอาแค่นั้นนะ
เราไม่รู้ว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไร
งั้นถาม คำเดียวมา
เราไม่รู้ว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไรมากกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดตอบอีกอย่างหนึ่งเกิดเขาอยากรู้อีกอย่างหนึ่งทำไงอะ
เอาข้อเดียวเลยมาเอาจะชัดนะ
แล้วกรรมแรงงานนี่โอ้โชโคจะงงอ่ะปูเป้ดวงความรักเป็นยังไงบ้างคะโสดค่ะมีผู้แชร์แล้วค่ะ
เป็นไปตามชะตากรรมครับนะทุกอย่างจะนำพามาเองครับนะ
ตาลคนที่คบอยู่เขาจริงใจกับเราไหม
เหมือนถามไปแล้วเลย
ก็ถามแล้วแต่ว่าเพิ่งมีผู้แชร์นี่ไง
เออ
เพิ่งมีผู้แชร์ จริงใจไหม
ก็จริงใจไปด้วยกันได้อืม
ฝน29จะไปยื่นเรื่องกรรมแรงงานอีกแล้วกรรมแรงงาน
อืมช่างเขาถามอย่างนี้ก็ตอบแบบไอ้นี่ไป
แล้วตกลงเขาถามมากี่รอบแล้วเนี่ย
ตอบ คือตก
หรือโอ้งงเอง
ลงจะได้เงินไหมอย่างเดียวก็จบแค่นั้นนะง่ายสุด
เดี๋ยวก่อนนะปูเป้ดวงความรักโสดตาลปูเป้ดวงความรักกันคนจะติดมหาลัยที่ของเต่าไปแล้วตาลปูเป้ อ่ะปูเป้ดวงความรักตาล เดียมีโอกาสได้ย้ายกลับไปทำงานที่ใต้ไหมคะ
ยังครับยังครับ3
โอกาส
วันนี้ยังนะ
ไม่ได้อย่างใจนะคะ เม3วันนี้จะได้กำไรจากงานเสริมถึง 50,000 ไหมคะ
ไม่ถึงอะครับไม่ถึง3 วันนี้นะ
ค่ะสรุปเลยนะเอางี้เลยเหรอ พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เอาสรุปว่าจะได้ตังค์หรือไม่นะเอาง่ายๆ
สรุปเจ้านายจะคืนเงินที่ทำงานค้างไว้ให้หรือเปล่าคะ
เอาแค่นี้นะเอามา
แค่นี้นะ
ยังไม่มีการตัดสินอะไรเลย
ไม่ตัดสินอะไรเลยค่ะ
ไพ่บอกว่าไม่ตัดสินอะไรเลย
โอ้48เปิดเทอม
เปิดเทอมเหรอ
โอ้แต่ละคน
พิมพ์มาผิดๆทั้งนั้นเลยไม่รู้เป็นอะไรกัน
โอ้ 48นะคะเปิดปิดเดี๋ยวก่อนนะ เอางงละ
งั้นพิมพ์ใหม่ไป
โอ้48ปิดเทอมนี้ลูกสาวจะมาหาเราไหมคะ เอาเรื่องลูกสาวใช่ไหม
ไม่ดู
หรือยังไง
ไม่ดูไม่ดูขี้เกียจดู
อ้าวแล้วตกลง
เขาถามข้ามช็อตไงถามข้ามตัวเองไหมไม่ดู
เราดู3วันนะคะภายใน3วันเท่านั้นนะคะ
อืมอืม
P25 จะได้กลับมาคุยกับคนคุยที่ คนที่คุยอีกเมื่อไหร่ครับ
คือผมดูแค่ 3 วันนี้นะ
จะได้กลับมาคุยกับคนที่คุยอีกเมื่อไหร่ครับ
ดูแค่3 วันนี้นะยังไม่ได้กลับมาเลยนะ
3วันยังไม่กลับค่ะ
3 วันนะดูแค่3 วัน
ใหม่ค่ะ34ความรักคุณวีระชิต
อืม
นอกจากงานแล้วเขาคิดอะไรกับเราแล้วข้างบนนี้มันคนละคนกันใช่ไหม คุณใหม่มัธยมจันทร์ อ๋อคนละคนกัน คุณใหม่ ใหม่ค่ะความรัก34นะคะความรักคุณวีรชิตนอกจากงานแล้วเขาคิดอะไรกับเราอีกไหมคะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับไพ่ขึ้นดาบ
ทำไมชอบคนที่ทำงานนะเกิดเขามีครอบครัวเลยไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่นะ คนทำงานด้วยกันมันมักจะมีอะไรแบบนี้เหรออาจารย์ทอม
คือผมพูดตรงๆนะ ถ้าเลือกได้นะ มีห่างๆที่ทำงานไว้จะดีกว่า เพราะถ้ามีใกล้ๆที่ทำงานมีแต่ปัญหาผมพูดตรงๆเลยนะแล้วถ้าเจอคนมีครอบครัวเนี่ย บรรลัยเมื่อนั้นนะครับผมเห็นทุกองค์กรน่ะถ้ามีคู่ในนี่เมื่อไหร่ก็ไม่เคยโดนยกขึ้นมาเป็นเมียหลวงสักคนหนึ่งส่วนใหญ่ก็กลายเมียน้อยไปจนหมดอันนี้เรื่องจริงไม่โกหกใครนะที่ทำงานเดียวกันพยายามอย่าไปมีถ้ามีต่างที่ทำงานได้จะดีกว่าเอาพูดตรงๆเลย
คือถ้ามีในที่ทำงานน่ะทั้งเรื่องเมาส์แตกทั้งเรื่องอะไรเขาจะแบบจับตาเลยจับตามไปที่จับตามองแล้วก็แบบว่า
บรรลัยหมดอ่ะ มันบรรลัยเร็วอ่ะนะพูดตรง
คนก็เอาไปนินทาบ้างละอะไรบ้างละเจออย่างนี้ก็
ๆอืม
มีเพื่อนแท้ยากนะคะ จะเอาแต่แบบ
แต่เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ อ่ะนะเวลาก็12 นาทีนะ
ฝนพ่อของลูกใหม่ไปแล้วฝน23พ่อของลูกเขาจะกลับมาเป็นครอบครัว ภายในพฤษภาคมนี้ไหมคะเราก็บอกแล้วว่าดูแค่3วันนะบอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีก
ดูแค่ 3วันนี้ ไม่มีใครกลับมาครับเอาพูดตรงๆนะอ่ะติดต่อดูดวงนะว่าหมดเวลาแล้วเอาตรงๆเลย
ไข่เจียวขอบคุณมากค่ะต้นไผ่ มีโอกาสจะได้คุยกับพี่เขตอีกครั้งไหมคะ มีโอกาสจะได้คุยกับพี่เขตอีกครั้งไหมคะ
มีโอกาสครับนะ3 วันนี้นะ อ่ะติด
เบสถ้าเราไปหาพ่อแฟนเขาจะชอบและเอ็นดูเราไหมคะ ถ้าเราไปหาพ่อแฟนเขาจะชอบและเอ็นดูเราไหม
ก็ดีนะ
ดีค่ะดีเขาเอ็นดู อาโอเจ้า อะไรใช่ค่ะอะไรใช่ค่ะ ใช่ค่ะคืออะไรอะไร
ก็ตอบให้เขาไปไงแล้วถูกต้องไง
เปิดปิดเทอมนี้ลูกสาวจะมาหาเราไหมคะเราไม่ตอบให้ไง
ก็
ตอบปะเมื่อกี้
ไม่ได้ตอบนะ
แล้วเขาบอกว่าใช่ค่ะ อะไรวะงง
เอาแล้วไปแล้วนะ
แล้วสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ <coughs> อ่ะแล้วผมตามนี้นะละ
โน่24วันที่16จะมีโชคลาภไหมครับ
คือถามเร็วกันเกินไปนะ
บ้าเร็วๆเหรอ14
14มันก็น่าจะมีนะ
เป็นบ้านอ่ะมันประสบความสำเร็จนะคะ ให้ขึ้นมาว่าเป็นบ้าน
อ่ะไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้ว
ถูกแหละ